สวัสดีค่ะคนดูคลิปนี้โบราเล่นชิวก็มาเล่นกับน้องใน
ได้ปืนแล้ว
clan นะคะ ตอนนี้ลงมาปุ๊บเพื่อนโดนศัตรูยิงตรงไหนไม่รู้นะคะ เบอร์2ค่ะลงแยกไป
อยากได้เงินซื้อ item
ลงก่อนตุยก่อนนะคะ ตอนนี้ แล้วเพื่อนในทีมก็ชุบมา ตอนนี้พี่เอา skill ซานติโนมาเล่น ใครดูอยู่ก็พี่ก็ฝากไปกดติดตาม TikTok ช่องรอง แล้วก็แอปแดงด้วยนะคนดูใครที่กดติดตามพี่อยู่ ใครที่อยาก support ก็ฝากไปกดติดตามหน่อยนะ ตอนนี้พี่ก็วิ่งตามเบอร์1มานะคะ เห็นเขายิงศัตรูก็ว่าจะมาช่วยยิงแต่ศัตรูมันหนีไปไหนไม่รู้ <laughs> มาก็ไม่เห็นจะมีเลย พี่ก็ไม่ค่อยจะมีกระสุน พี่ก็วิ่งวนหากระสุนก่อน วิ่งมาไม่มีกระสุนนะคะ กระสุนน้อยค่ะ ก็จะวิ่งหาฟาร์มวิ่งวนแถวนี้นะแล้วก็มาเอายาฟรี แล้วตอนนี้พี่ก็ปรับเป็นความเร็วคูณ7เลยนะคะ เพราะว่ายังไม่เจอศัตรูค่ะ วิ่งจากโรงไฟฟ้ามาโรงงาน แล้วก็โดนยักษ์มันเห็นศัตรูแล้วตอนนี้ พี่ก็ยิงไปมันก็ไม่ตุย แล้วมันก็จะวิ่งหนี พี่ก็ยิงมันไปอีก มันก็สูงขีดไปนะคะ
ขอบคุณนะ
แล้วก็ได้มา1คิวนะคะ ตอนนี้ ใครดูอยู่ก็อย่าลืมกดใจกด repost กดคอมเมนต์นะ เดี๋ยวพี่อ่านคอมเมนต์ และตอนนี้เน็ตพี่ก็ขิดนะคะ พี่ก็ปรับความเร็วเป็นคูณ5เลย เพราะว่านั่งนานมาก นี่แหละค่ะ อุปสรรคของการเล่นเกม เน็ตขิด 999 บวก แล้วพี่ก็เน็ตพี่ก็กลับมาคืนแล้วตอนนี้ กว่าเน็ตจะกลับมาเพื่อนในทีมก็ไปทางไหนแล้วไม่รู้
พบศัตรูแล้ว
พี่ก็วิ่งตามเห็นศัตรูยิงอยู่ค่ะตอนนั้น กับเบอร์2ค่ะ พี่ก็ยิงไปจากตรงนี้มันก็ล้มไปนะคะ แล้วก็วิ่งหาศัตรู แล้วพี่ก็โดนยิงหลังค่ะ
พบศัตรูแล้ว
ศัตรูเข้าหลังแล้วตอนนี้ พี่ก็พันยาก่อนมองหามาก่อนอยู่ตรงไหนเนาะหาไม่เจอ หาไม่เจอก็ไปดีกว่าค่ะตอนนี้ เน็ตก็คิดด้วย ไม่ค่อยอยากจะบวกกับใคร เพราะเน็ตคิดดู อ่ะ ดูวาร์ปเน็ตคิด
ไปตรงนั้น
ตานี้เน็ตคิดบ่อยมาก
เข้าวงเร็ว
แล้วก็มีตัวเปิดคลังทางนู้นนะคะ พี่ก็นึกว่าแต่ตัวเอดอก นี่ตังไอโวอยู่นี่ เน็ตพี่ขีดนะคะ เกือบตุยค่ะดู เน็ตพี่
ขอบคุณนะ
999โดนยิงเกือบตุยเกาะแตกเลยอะ แต่ยังรอดมาได้เอา ศัตรูก็มาเน็ตก็ขีดดู ยิงล้มแล้วก็เน็ตขีด <laughs> สู้ชีวิตเกิน ดูแล้วก็เน็ตมา แล้วก็เน็ตขีด โอ้ตาย วับไปวับมาอยู่นี่แหละ เกราะก็ไม่มี ยังไม่ได้คิวอีกนะ ยิงล้มปุ๊บเน็ตขีด <laughs> แล้วตอนนี้พี่ก็จะเข้าวงแล้วนะคะ ขนาดจะเข้าวงเน็ตยังจะขีดเอาหนุ่มเน็ตขีดแล้ววิ่งอยู่กับที่แล้วเอา นี่มันสู้ชีวิตเกินไปไหมตานี้ ต้องกดไลค์เป็นกำลังใจซะแล้ว <laughs> ก็จะไปที่หอนาฬิกานะคะ แล้วพี่ก็เล่นปืนอัก ไอ้ปืนอักอัพ3 สองยาวอัพ3แล้วก็เห็นไอวอลนะคะ แต่
พบศัตรูแล้ว
ไม่เห็นตัวค่ะ เห็นแต่ไอวอลกับ เอดอปตรงเนี้ย แต่ตัวไม่เห็น ตอนนี้พี่ก็ได้มา3คิวแบบเน็ตขีดๆอ่ะ
ขอของหน่อย
พี่จะเข้าบ้านนี้ก็โดนยิงหลังมาไม่รู้ใครยิง ก็ขึ้นไปนะคะ ตอนนี้ โดนยิงหลังไม่เห็นศัตรูเลยอ่ะ แล้วก็เห็นไอวอลสีน้ำเงินนี่ไอวอลสีฟ้านี่นะคะ แล้วเห็นศัตรูนั่น ยิงไปมันก็หมดตีไปนะคะ
พบศัตรูแล้ว
ตอนนี้ได้มา4คิวแล้ว คนเหลือ19คน แล้วก็เห็นศัตรูวิ่งอยู่นั่น วิ่งเนี่ยจะยิงเจาะไอวอลให้เพื่อนนะคะ อาจจะยิงไป ยิงโดนแต่ไอวอล ยิงเจาะไอวอลให้เขา ตอนนี้ก็ มองหาศัตรูไม่เจอค่ะตอนนี้ คนเหลือ18คน พี่ก็จะมาเก็บศพไอ้ตัวนี้ที่พี่ยิงทิ้งไว้ ก็ได้ AW มานะคะ แล้วก็เห็นศัตรูอยู่บนบ้านนี้ ยิงไป1นัด มันก็น่าจะยิงกันอยู่บนบ้านละมั้ง วิ่งหลบไปหลบมายิงไม่ได้เลย
อยากได้เงินซื้อไอเทม
พี่ก็ส่องดูนะคะ แล้วมันก็กระโดดลงมา ทีนี้ก็พันยาโยกๆอยู่นะ แล้วก็เห็นตรงนี้อีก พี่ยืนอยู่ตรงนี้แทบจะยิงไม่ได้เลย มันมีที่หลบอ่ะ มันมีที่หลบของศัตรูอ่ะ แต่ตัวนี้ก็ตั้งไอโอไป ตั้งปิดไปปิดมาจนยิงไม่ได้เอา ตัวนี้หมดตีไปยิงก็ไม่โดนแล้วพี่ก็ไปยิงไอ้ตัวนี้มันยิงกันอยู่ มีแต่นักวิ่งทั้งนั้นแล้วพี่ก็เกราะไม่มีด้วย เกราะก็ไม่มี พยายามที่จะ ยิงแต่มันก็ยิงไม่ได้อะ แล้วศัตรูมันก็มาทางซ้ายมือเลยค่ะตอนนี้ พี่ก็ยิงมันล้มไปตัวหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็เหลืออีก2ตัวแล้วพี่โดนโทก้อนยิงจังๆเลยพี่ไม่มีเกราะอะเกราะหมวกก็จะแตกอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ก็ตุยไปนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะ